สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ มาบ้านนะ ก็เพิ่งกลับมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็มานั่งทำการบ้านอยู่นะครับ ก็มีถึงประมาณ 7 วิชานะครับ มีต่อสายไฟด้วยนี่ นะครับ มีต่อสายไฟ แล้วก็มีงานอีกเยอะเลยนะฮะที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะนี่สายไฟ ก็ต้องต่อไปส่งครูนะครับ ก็ต่อ5เขาเรียก5วิธีนะครับ แล้วก็ มีงานนี่ ก็ เยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็เปิดเทอมใหม่ด้วยนะครับ ก็หายไปนานนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาอัดให้ดูกันนะครับ ว่าวันนี้มาแล้วนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ อยู่นี่นี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลามาอัดให้ดูนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่นะครับ ก็เข้ามาเจอกันนะครับ สภาพหน้าเปลี่ยนไปหรือไม่นะ รู้สึกว่า เปลี่ยนไปนะครับ ก็นี่จะเอางานให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นภาษาจีนนะครับที่เพิ่งทำเสร็จไปเนาะครับ ก็เป็นวิชาแรกนะครับที่นั่งทำอยู่ด้วยกันนานมากนะครับ เพราะว่าเขียนเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยนั่งทำอยู่นานมากเหมือนกันนะครับนี่เสียงรถดังมากนะเพราะว่านั่งอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็จะเป็น ก็นั่งทำอยู่บ้านเนาะก็นี่แล้วก็เหลือนี่นะครับอังกฤษนั่นเองนะครับ นี่ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ด้วยเนาะก็มีหลายอย่างมากนะครับ ยังไม่ทำนี่สายไฟนะครับ ปิ้งนะครับกลับมาเจอกันนะครับในหน้าเดิมนะครับ ก็ มันเป็นวิดีโอ Socialcam แบบใหม่นะครับ เราสามารถที่จะ พลิกรูปไปพลิกรูปมาหรือว่าจะยังไงก็ได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้วนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนาะก็เป็นสามารถที่จะเอาเพลงใน โทรศัพท์ของเราเนี่ยมาใส่ในวิดีโอได้ แล้วก็เสียงอัดมาใส่ได้นะครับ แล้วก็มีอะไรมากมายหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับโอเคนะ นี่ก็นั่งทำการบ้านอยู่นะครับ ก็หายไปนานนะ วันนี้ก็เข้ามาเจอกันแล้วนะครับ ก็ วันเสาร์นี้ก็จัดรายการอย่าลืมฟังด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มีเวลาอัดเข้ามาก็เจอกับเพื่อนๆ เชื่อว่าเพื่อนๆคงเหงานะครับ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย